นะครับเพราะว่า พรรคกิจสังคมก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายพูดตรงๆนะครับ ตลอดระยะเวลาที่พรรคกิจสังคมก่อตั้งมาพรรคกิจสังคมร่วมรัฐบาลทุกครั้ง
คุณสุวิทย์ครับ อะไรคือนโยบายหลักๆ ที่ใช้ในการหาเสียงครั้งนี้ครับ
จริงนโยบายในการหาเสียงครั้งนี้เนี่ย มันนโยบายวันนี้ถ้าไปวิ่งบนถนนนี่นะครับงงไปหมดแล้วเพราะนโยบายแต่ละพรรคมันก็เหมือนกันคล้ายๆกันไปหมดเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าของพรรคกิจสังคมเองเนี่ยแตกต่างจากเขาอยู่แล้วอันแรกเนี่ยในเรื่องของกระบวนการในเรื่องการต่อยอดกองทุนหมู่บ้านไม่ใช่เอาเงินไปแจกอย่างเดียว
อืม
แต่ใช้กลไกกองทุนหมู่บ้านในการแก้ไขปัญหาของประชาชน นะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาความแตกแยก นะครับยุติปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ป้องกันในเรื่องของความรุนแรงและการนองเลือดถ้าเราจำได้ว่าสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย ม็อบเยอะมากเลยปิดหน้าทำเนียบ
ครับ อืม
พอกองทุนหมู่บ้านลงไปทั้งนั้นเขากลับบ้านกันหมด แล้วหลังจากนั้นไม่มีม็อบเลย
อืม
นะครับไม่มีม็อบเข้ามาเลยเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาถึงมาแต่ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเนี่ยเขาไม่มาหรอก
แล้วถ้าเทียบกับพรรคคู่แข่งสำคัญในพื้นที่ภาคอีสาน อย่างพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย นโยบายของพรรคกิจสังคมดีกว่าเขายังไงครับ
ดีกว่าแน่นอนเพราะมันเป็นรูปธรรม นะครับเป็นรูปธรรมเลย เพราะว่าตอนนี้หลายพรรคพูดถึงโครงการนั้นโครงการนี้ยังไม่ได้ทำ แต่ชลประทานระบบท่อนี่เราทำกำลังทำแล้วและกำลังทำ
ครับ
นะครับกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ถามว่าถ้าเผื่อว่า เขาหลายคนก็ถามบอกเป็นนโยบายเราจะทำไหมทำจริงไหมบอกกำลังทำอยู่แล้ววันนี้ทางบริษัทที่ปรึกษาที่ได้มีการว่าจ้างมา 3-4 เดือนกำลังลงไปสำรวจออกแบบ
อืม
เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ถึงบอกว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยแบบเสร็จแล้วจะเห็นว่าท่อน้ำเชื่อมระหว่างแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงที่เราจะไปขุดลอกอย่างเป็นระบบเพื่อทำเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่เนี่ย ในการที่จะสามารถเก็บกักน้ำให้ได้มากขึ้นแล้วสามารถที่เป็นระบบเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยที่จะเอาท่อเนี่ยสูบน้ำจากพื้นที่ที่มีน้ำมากมาเติมในแหล่งที่ไม่มีน้ำหรือขาดน้ำเพื่อเก็บกักน้ำในช่วงฤดูน้ำนะครับหรือในช่วงพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเราสามารถผ่านน้ำออกมานอกพื้นที่น้ำท่วมได้เลยโดยผ่านชลประทานระบบท่อแล้วก็มาเติมเก็บไว้เนี่ยแล้วหน้าแล้งก็น้ำเหล่านี้มาใช้เราจะเชื่อมน้ำระหว่างประเทศเข้ามาก็ได้ นะครับแม่โขงสารวินนะครับเราก็ทำได้เหมือนกันเราผ่านน้ำสารวินมาเติมที่เขื่อน ภูมิพลเอากกอิงน่านมาเติมที่เขื่อนสิริกิติ์เอาแม่น้ำโขงลงมาเติมที่เขื่อน อุบลรัตน์นะครับห้วยหลวงลงมาลำปาวไล่ลงมาใส่น้ำชีออกไปน้ำมูลกลับไปที่แม่น้ำโขงอีกหรือว่าเข้ามาทางเมืองเลย นะครับมาทางลำพะเนียงไหลลงมาเนี่ยเข้ามามันก็กระจายไปได้ทั่วพื้นที่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราทำแล้วที่เราได้เปรียบของพรรคการเมืองอื่นคือเราทำแล้วนะครับแล้วเราจะกระจายน้ำไปอย่างทั่วถึงทุกหมู่บ้านทุกตำบลเลยลงไปทุกไร่นาทุกแปลงที่เราสามารถเข้าไปได้ในพื้นที่ที่ท่อเข้าไปไม่ได้เราก็ใช้ระบบบาดาลเพื่อการเกษตรเข้าไปช่วยเหลือดูแล
อืม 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 หาก
อันนี้มันชัดเจนกว่า
ครับหากพรรคกิจสังคมเนี่ยพลาดเป้าทางการเมืองในครั้งนี้ฮะถึงจะต้องถ้าพูดจริงๆเนี่ยเหมือนจะต้องยุติบทบาทเลยหรือเปล่าครับในความคิดของท่านสุวิทย์
เราก็ต้องทบทวนตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> ทบทวนตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราทำมาอย่างนี้แล้วเนี่ย นะครับทำเรื่องน้ำที่เราสอบถามชาวบ้านไปเนี่ยชาวบ้านมีคำตอบมีลายเซ็นพร้อมกับแป๊ะโป้งมาเนี่ยเซ็นไม่ได้ก็แป๊ะโป้งมา
อืม
1,200,000 กว่ารายชื่อเนี่ยบอกว่าจะเอาโครงการชลประทานระบบท่อเนี่ยแล้วตอนนี้เรากำลังทำอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็เราถ้าพรรคกิจสังคมเนี่ยเกิดไม่ได้รับเลือกตั้งขึ้นมา เราก็ถือว่าชาวบ้านเขาไม่อยากได้นโยบายโครงการเรื่องชลประทานระบบท่อไม่อยากได้การแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครไม่อยากได้การแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคม
ครับ
แล้วไม่อยากได้การแก้ไขปัญหาทางการเมืองเราก็ต้องมาพิจารณาทบทวนตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วว่า
ถึงขั้นต้องยุบพรรคเลยไหม
พรรคคงไม่ยุบหรอกครับเพราะพรรคกิจสังคมเนี่ยเป็นเหมือนกับบริษัทมหาชน
อืม
ไม่ใช่บริษัทเอกชนไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ
ครับ
เพราะพรรคนี้เป็นพรรคเก่าแก่อันดับ2ของประเทศไทยเลย
ครับ
30 กว่าปี
อืม
นะครับที่พรรคนี้ตั้งมาเนี่ย เกือบ40 ปีเนี่ย ผมว่าเป็นพรรคกิจสังคมเป็นสถาบัน
อืม
ที่ต้องคงอยู่นะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดนะครับเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับยุคสถานการณ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพรรคกิจสังคมเลยหาแต่เอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะมากคราวนี้ นะครับเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะมาก
อืม แสดงว่าท่านสุวิทย์ก็ไม่ปฏิเสธคล้ายๆเหมือนท่านอภิสิทธิ์ไหมครับบอกว่าถ้าเกิดนำแล้วพรรคแล้วเกิดไม่ได้ตามเป้าเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วทางการเมืองเนี่ยโดยมารยาททางการเมืองเนี่ย นักการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับไม่ต้องไปสัญญาอะไรหรอกนะครับเพราะผมเองเนี่ยไม่ยึดติดตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม มันเพราะมันมีกระแสข่าวไม่ถามก็ไม่ได้ครับบอกว่า หมายถึงว่า พวกสสในพรรค ของท่านเองเนี่ยไม่พอใจท่านแล้วก็อาจจะมีการที่แบบไปร่วมกับคนอื่นกับพรรคอื่นโดยทิ้งท่านอะไรอย่างเงี้ยท่านจะ
ก็ไม่เป็นไรครับสสก็เป็นเรื่องปกติของเขานะครับเขาก็อยู่ตรงนี้ไปตรงนั้นมาตรงนี้กัน
ตอบปัญหานี้ยังไง อืม ฮะ
เวลายุบสภาไปเขาก็มีอิสระของเขาที่จะเคลื่อนย้ายไปตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของเขาไป
อืม
นะครับเราก็ไม่ว่าอะไรกัน นะครับเพราะว่า พรรคกิจสังคมก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายพูดตรงๆนะครับ
ถ้าให้ท่านเลือกการทำงานกับสองพรรคใหญ่ระหว่างท่านอภิสิทธิ์หรือคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย คุณสุวิทย์เลือก จะทำงานกับใครถ้ามีโอกาสเลือกได้
คือเราเป็นคนทำงาน นะครับเป็นคนทำงานอันแรก
อืม
เราไม่เล่นการเมืองอยู่แล้วเราไม่ทำงานการเมืองเราอยู่กับใครก็ไม่เคยมีปัญหา
ครับ
ถ้ามีปัญหาในพรรคเราก็ถอนตัว นะครับหรือถ้ามีปัญหากับพรรคร่วมเราก็ถอนตัวเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานี่คือความรับผิดชอบของเราอยู่แล้ว แล้วพรรคกิจสังคมเองเนี่ยก็เคยร่วมงานกับทุกพรรคแหละ นะครับทำงานกันมาตลอดแล้วที่สำคัญคือมองกลับไปในประวัติศาสตร์พรรคกิจสังคมเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่พรรคกิจสังคมก่อตั้งมาพรรคกิจสังคมร่วมรัฐบาลทุกครั้ง
อืมครับ
นะครับไม่เคยเป็นฝ่ายค้านยกเว้นว่าจะมีปัญหาเรื่องขัดแย้งเรื่องนโยบายปัญหาภายในพรรคนะครับเราก็ เราก็ถึงถอนตัวออกมา เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับเรื่องของการร่วมรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ว่า
อืม
พรรคที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญ แล้วก็คิดว่าพรรคกิจสังคมจะช่วยทำงานได้จะช่วยเป็น กาวใจนะครับ <laughs> ได้หรือว่าจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ตามนโยบายที่เราได้ประกาศไว้
ครับ
เขาก็ให้โอกาสเราไปทำงานซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
นะครับ
แล้วภายใต้แรงกดดันจากสองพรรคการเมืองใหญ่ที่บีบให้พรรคเล็กต้องเลือกข้าง เป็นใบเฟิร์นประดับแจกันอย่างเงี้ย พรรคกิจสังคมจะอยู่ยังไงครับ
พรรคกิจสังคมอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับเพราะเราหนึ่งก็บอกแล้วบอกเราไม่ได้ยึดติดตำแหน่งอะไร สิ่งที่เราทำมาตลอดคือการทำงาน
อืม
เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นเอง เราไม่เล่นการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคกิจสังคมไม่มีการเมืองอยู่แล้วนะครับมีแต่ทำงานเพื่อบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงไหนก็ได้เป็นอะไรก็ได้
อืม
นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้ว ทางพรรคร่วมรัฐบาลท่านก็กรุณาให้เกียรติพรรคกิจสังคมอยู่ตลอดมาทุกครั้งนะครับพรรคใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
ก็ไม่เคยมีใครที่ท่าน มองพรรคกิจสังคมไปในทางที่ มีปัญหาเพราะเราไม่เคยมีปัญหากับใคร
อืม
แล้วการออกมาประกาศว่าพร้อมร่วมกับทุกพรรคจัดตั้งรัฐบาลอย่างเงี้ยจะไม่ดูเป็นการว่าพรรคเราไม่มีจุดยืนทางการเมืองครับ
จุดยืนทางการเมืองของพรรคชัดเจนที่สุดเลย
ครับ
นะครับชัดเจนที่สุดเลยเพราะเราประกาศแล้วว่าก้าวต่อไปต้องไม่มีเลือดและความรุนแรง
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนของเราชัดเจนถ้าไม่มีเลือดและความรุนแรงก็คือความรู้รักสามัคคี
ครับ
ความร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่ขับเคลื่อนกระบวนการในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคกิจสังคมมองอยู่ในขณะนี้เนี่ยทุกคนพูดเรื่องของการปรองดอง ทุกคนพูดเรื่องของการจะยุติปัญหาความขัดแย้ง แต่ว่าแนวทางของพรรคกิจสังคมเนี่ยในการยุติปัญหาเนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าแต่ผมเรียนว่าใช่แน่นอน เพราะว่าคนที่มาเดินกระบวน ที่ราชประสงค์ก็ดี ที่สี่แยกคอกงัวก็ดีลองไปถามเขาเถอะ ว่าถ้ามีเรื่องอย่างนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาเดินกระบวนอีกไหม นะครับผมเชื่อเลยว่าคำตอบที่รับคือไม่ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้รับการดูแล ปัญหาเขาได้รับการเยียวยาแก้ไข แล้วก็การแก้ไขนี้เป็นการแก้ไขแบบยั่งยืน
อืม
ไม่ได้เป็นการแจกจ่าย นะครับแล้วก็หมดไปแต่เป็นการให้โอกาส นะครับเป็นการสร้างความเข้มแข็งเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยให้กับเศรษฐกิจไทยเพราะฉะนั้น ผมว่าถามชาวบ้านเถอะนะครับ
ครับ
อืมครับ